สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนครับ มื้อนี้มาหาเลาะไต่กบนะครับ ขี่รถมอไซค์ไต่ครับ ยาง เอาพอได้ป่นครับ ครับพี่น้อง พอได้ป่น พอได้ป่น โอเคครับ ตอนนี้กำลังสิกลับครับ นี่ครับ อุปกรณ์หมานผม นี่ พลาดไปตัวหนึ่งครับ มื้อหนึ่งหันตัวบักใหญ่หนึ่ง พลาด โอ้ย มีแต่เสียดาย เสียดายแฮงอะยังวะ พุบพลาดครับ ว่าสิเอาตัวสุดท้าย เอา ขออีกจักโตครับ ก่อนเมือ ได้ในแม่เนาะ เอาตัวนี้จักตัวใหญ่ๆ แน่เนาะครับเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ขับรถกลับก่อนครับ